TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาดูว่าอันตรายจากการที่เราล็อกตัว ใบกันหักไม่แน่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ปกติเนี่ยในใบกันหักเนี่ยมันจะมีน็อตให้เรายึดได้2จุดนะครับ ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ สมมุติถ้าเราล็อกมันไม่แน่นเนี่ยเราจับดูก็ว่าแน่นใช่ไหมครับ มันก็จะหลุดออกมานะครับ ซึ่งถ้าโชคดีมันขึ้นไปฟ้าเนี่ยไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดโชคไม่ดีนะครับ มันบินมาหาตัวเราเนี่ย ถ้าโดนตานี่มีสิทธิ์ตาบอดได้ เพราะฉะนั้นนะครับ การล็อกใบกันหักสำคัญนะครับ เราจะต้องล็อกทั้งสองด้านให้แน่น วิธีการนะครับ เราก็เอาตัวไขควงเนี่ยคลายตัวนี้มาก่อนนะครับ ทั้งสองด้าน แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปให้สุดนะครับ ดันเนี่ยดันไปจนสุดเลยนะครับ แล้วเราก็ล็อก ด้านแรกไขพออยู่ มาด้านที่2ให้ไขพอตึงมือเหมือนกันนะครับ แล้ววนกลับมาด้านแรกใหม่ทีนี้ออกแรงละให้มันแน่นๆ แล้วก็กลับมาด้านที่2ให้แน่นๆนะครับ เรียบร้อยแล้วแค่นี้เองก็บินได้อย่างปลอดภัยนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ